ริว
ไม่กล้าพูดเลยไงเมื่อกี้ต้องบอกว่าอะไรนะเข้าเบรกสามเนี่ย
ใช่ไม่ฉันอึ้งเพราะอะไรรู้ป่ะ
ยังไงยังไง
ก่อนที่จะเป็นเรื่องที่เราคุยกันตะกี้
อ่า
มีคนส่งมาบอกวันนี้แต่งตัวไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยวเลย
ใจกูเปรี้ยวขนาดไหน
นี่ยังไม่เปรี้ยวอีกเหรอ
ไม่เปรี้ยวบอกไม่เปรี้ยว
นี่อาจจะอะไร <laughs> เข็มหรือเปล่า
เขาบอกวันนี้แต่งตัวเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยจริงๆมิดชิด
<laughs>
วันนี้มิดชิดลองไม่มีไฟสิ
อ่า
ลองกูออกแดดสิ
อ่า
ไม่เหลือความมิดชิดอะเสื้อนี่เห็นอย่างเงี้ยโปร่งเหี้ยๆเหงาสดมาก
อ่า เหงาสดมากเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้
หาคู่คุยเบอร์อะไร
เบอร์อะไรเฮ้ยเมื่อกี้มีคนส่ง เอส เอ็ม เอส เอ้ยไม่ใช่ส่ง inbox เข้ามาในเพจ
อ่ะ
ใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เนื้อคู่ ที เอช นะฮะ
อ่ะ
นี่มีคนมามามาเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังโสดจีบได้ค่ะแล้วก็บอกเบอร์โทรเลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก สอง
เฮ้ย
รีบหน่อยนะ
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงหน้าตาดีด้วย
เฮ้ยเราโฟนเราโฟนเอาออกไปหาเขาดีป่ะ
หน้าตาดีด้วยเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก สอง นะท่านผู้ชม
เห็นหวอเจ๊ขาวๆ
นะครับ ฮะ
ขอเห็นหวอเจ๊ขาวมึงจะเห็นได้ยังไงกูไม่ใส่กางเกงในจะเห็นอะไร
<laughs> แม
ฮะเห็นอะไร
่
เอ้ยแต่ก็ไม่แน่ไม่แน่ทำไปซีเรียนแบ็คถอนออกหมดละ
อ้าว อ๋อเหรอ
อืมอืมอืม
เอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊มัน
ไอ้แกแกแกเปิดรูปตะกี้ที่คุยกันตะกี้
อะยังไงยังไงอ่ะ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 
อีน็อตแม่งเอาตุ๊กตายางให้ฉันดู
เออก็เห็น
แม่งอุตส่าห์ไปเสาะหามาให้ฉัน
ก็เห็นเจ๊อาจจะชอบไงก็เลยเปิดให้เจ๊ดูว่าเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันมาใหม่แล้วไง
นี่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 อ่ะซูมกันเข้ามานะจ๊ะ
อ่ะซูมเลยซูมเลยซูมเลยฮะ
นี่
ดูสิฮะเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่ะ แล้วก็เลื่อนเนี่ย
เฮ้ยมันสะท้อนมันสะท้อนเจ๊อ่า
เนี่ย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 โอ้ดีดีดีอ่ะ
เออ
โอ้ดีดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงสงสัยแล้วรายการนี้มันรายการอะไรวะเนี่ย
เรื่องของกูไหมดีดีอ่ะ
<laughs>
ดูดินี่คือตุ๊กตายางสำหรับผู้หญิงอ่ะ
เออ
เพราะปกติจะมีแต่ตุ๊กตายางที่เป็นผู้หญิงใช่ปะ
สำหรับผู้ชาย
ใช่แต่อันนี้จะเป็นตุ๊กตายางที่เป็นผู้ชายสำหรับผู้หญิง
อ่า
โอเคนะยู
นี่มันนวัตการใหม่ชัดนวัตกรรมใหม่ชัดๆนะฮะ
โอเคนะยู
โอเคเลยใช่ป่ะ
โอเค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 
เจ๊สนใจสักตัวไหม
ไม่ว่ะ
เอ้ยแต่เจ๊มีของจริงอยู่แล้วเนาะ
อี
<laughs>
เออถ้าเป็นของจริงมันก็ดีกว่าปะแก
ก็แน่นอนสิของจริงกับของปลอมแหมนะฮะ
มันแบบว่ามันมีมันมีเสียงเรียกกลับอ่ะ
มีเสียงเรียกกลับ
เออ
บ้าแต่อันนี้มันก็อาจจะมีเสียงเรียกกลับนะ
อะไรอ่ะ
เสียงยางไงเจ๊
เอียดเอียดเอียดอย่างนี้เหรอ
<laughs> เออ
เฮ้ยศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สองสอง
เออวันนี้อะไรฮะ
วันนี้เหงาอ่ะ
วันนี้เหงาเจ๊
ฉันว่าเขาแฮง
เจ๊เหงาเหรอ
เออ
บ้าเอ้ยไม่อย่างเขาก่อนสายมีมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่รู้
เออนั่นน่ะสิ
อะไรอ่ะ
ยังไงฮะ
ใครโสดโพสเบอร์เลยเดี๋ยวโทรไป
เออมันต้องอย่างนั้นสิมันต้องอย่างนั้นสิ
อะไรแกโทรเข้ามาในรายการก่อนไหม
ไม่ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทิ้งเบอร์ไว้เดี๋ยวก็มีคนโทรไปจีบเขาอยู่ดีนะ
งั้นเดี๋ยวกูจะรีบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าไป
ยังไงฮะ
ศูนย์สองเอ้ยศูนย์เบอร์กูเบอร์อะไรวะเนี่ย
เอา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 
เออเริ่มงงละ
เอา เอาเอา
อ๋อศูนย์แปดสามแปดหนึ่งห้าแปดห้าเจ็ดเก้า ทันมาทันมาศูนย์แปดสามแปดหนึ่งห้าแปดห้าเจ็ดเก้า
อะไรนะ อ่าเริ่มทานแล้วเริ่มทานแล้วอีกรอบนึงได้ไหม
เอ่อ ศูนย์แปดสามแปดหนึ่งห้าแปดห้าเจ็ดเก้าอย่าลืมนะเว้ยเดี๋ยวหลังกูแม่งขึ้นแม่งอยู่ข้างล่างอยู่ในบาร์ล่างเลยเออ
เออต้องอย่างนี้เลย <laughs> เออ
ติดเอาไว้
มีคนโทรมาหาเจ๊หรือยังเดี๋ยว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 
ไม่ก็ตะกี้เขาเห็นแล้วไงใครโทรมาเข้ามือถือกูกูรับแม่งกลางรายการหมดอ่ะ
เออเออมันต้องอย่างนั้นแหมนะฮะ
เออ สบายค่ะ
อ่า
เนี่ยเห็นปะแต่งตัวไม่จี๊ดอีกแล้วอ่ะ
อะไร โอ้โหเจ๊นะ
ฉันหมดความมั่นใจเลยนะเนี่ย
โอ้โหตายแล้วนี่ <laughs> หมดความมั่นใจแล้วเหรอเจ๊
นี่ เออความมั่นใจหายละ
นะเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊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 จากเบรกเมื่อกี้เนี่ยมันยังมีเรื่องสีลมที่เราค้างอยู่หรือเปล่าเรื่องกงเรื่องเกย์อะไรนะ
ว่า เอ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วควายพลิกพลิกขวาพลิกซ้ายหมดละ
เอาหมดแล้วเหรอ
เออแค่นั้นนะอิ่มแค่นั้นอิ่มละ
อิ่มแล้วด้วย
อิ่มละอิ่มละอิ่มละ
โอเคอ่ะโอเคอ่ะ
เออเฮ้ยแล้วก็นี่
ยังไงฮะ
ดูในเพจกลับไปดูในเพจอีกทีหนึ่งได้ไหม
อ่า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 ได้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 
แต่วันนี้ในเพจเหมือนคนไม่กล้าพิมพ์อ่ะ
ใช่ถูกต้องนะฮะ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะมันแบบมันไม่มันทำไมมันไม่ dark หรอ
มันไม่เออมันอาจจะไม่ dark ก็ได้นะหรือเราจะเปลี่ยนคำถามไหมให้มัน dark ขึ้นดีไหม
ว่า
อันนี้มันดูแบ๊วไปหรือเปล่า
คำพูดคำพูดที่ขออย่างนี้หรอ
อะไรนะ
คำพูดที่ก่อนจะโดนอย่างนี้หรอ
เอางั้นเลยเหรอ
คุณจะล่อใครคุณจะพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อเฮ้ยหรือว่า
อ๋อต้องการต้องการคำถามแบบนี้กันหรอ
เฮ้ยหรือว่าเราจะเปลี่ยนเลยไหมแบบว่าใครที่จะ phone in เข้ามาเราจะถามเลยว่าคุณเคยไปจีบรักแรกอะไรยังไงมันจะดูแบ๊วไปไหม
หรือว่าก่อนคุณจะล่อเขาคุณจะพูดว่าอะไร เอาวะ
<laughs> คือผมเป็นสายแบ๊วใช่ไหมแล้วเจ๊เอาไปเปลี่ยนเป็น
เออ
dark ซะอย่างนั้นล่ะ
อ้าวไอ้กูถามว่าอะไรเห็นปะพอถามดีๆแม่งก็ไม่บอกกันอะ จริงๆ
อ่าอ่าอ่า
พอถามเยี่ยอะไรเหี้ยๆหน่อยจังไรจังไรหน่อยโอ้ชอบ
ก็แน่นอนสิครับแหมก็มันสัญชาตญาณดิบของคนเราอยู่แล้วนะเจ๊นะ
แต่ตั้งแต่เปิดรายการมา
ยังไงเจ๊
รายการเราชื่อเนื้อคู่ใช่ปะ
ใช่ถูกต้อง
แต่แม่งไม่มีลากเยี่ยอะไรเข้ารายการเลยสักทีอ่ะกูออกอ่าวนานมากอ่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิเจ๊หรือเราโทรไปจีบคนดีไหม
อะไร แก้ผ้าแล้วนอน
แกฮะ
แก้ผ้าแล้วนอนจับมือกันไหม
คือใครเขาเขาเขาชวนใครอ่ะ
เขาส่งเอสเอ็ม เอส มา
คือเขาชวนใครอ่ะ
ชวนชนีมั้ง
ชวนเจหรือเปล่า
แก้ผ้าแล้วนอนจับมือกันไหมเอาจริงๆนะถ้าถามอย่างนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรจากที่กูจะคิดที่กูจะถามกลับไปว่าอย่างนี้ก็เอาถุงยางไว้ชักว่าวในห้องนอนไหมคะ
อ่าทำไมอ่ะเจ๊
ใส่ถุงยางแล้วนอนชักว่าวก็ไม่ต่างอะไรกันป่ะแก้ผ้านอนจับมือเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ เออถูกต้อง
เออ
เออ
ตาเอ้ยแต่ว่าพูดเรื่องถุงยางเดี๋ยวพูดเรื่องไม่ดีไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรอให้เขามาเป็นสปอนเซอร์ก่อน
เออ <laughs> ไม่หรือว่าตอนนี้เราไม่อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยนะ
เดี๋ยวเขาด่า รอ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 เดี๋ยวจะได้ด่าทีเดียว
อ่า
อืม
นะฮะ เฮ้ยแต่ช่วงนี้ในพันในพันทิปมันก็มีกระแสอะไรบางอย่างเหมือนกันนะเจ๊กระแสที่แบบว่ามีความแบ๊วขึ้นมาเกิดขึ้นว่าแบบเขาสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะที่จะแบบเหมือนกับเป็นผู้หญิงมาตั้งกระทู้นะท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้แฟนรักแฟนหลงอะไรอย่างเงี้ยทำไมแฟนถึงต้องไปมีคนนู้นมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาแบบ
กระแสอะไรแก อะไร คือผู้หญิงถามหรือผู้ชายถาม
ผู้หญิงถาม
เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่า
เออ
บอกบอกเลยถ้าเกิดว่าสำหรับแต่ละคนที่สงสัยว่าทำไมแฟนถึงไปเมอะไรกับคนอื่นนะ
ใช่ใช่
ไปถามแฟนเลยว่าข้อแรกชอบท่าไหนอันนี้ดีหรือยัง
ชอบท่าไหนเลย
ไอ้ เฮ้ยเขาไปทำกับคนอื่นก็แปลว่าเขาไม่ถูกใจท่าของคุณป่ะ
โอ้โหเจ๊เจ๊รู้ตัวไหมว่าเจ๊ตอบเหมือน top comment ในพันทิปเป๊ะเลยจริงๆเจ๊ไม่ตอบปะเนี่ย
จริงเหรอ เฮ้ย มาเฮ้ยแต่มันมันคือความจริงเว้ยเพราะว่าคือเรื่องเซ็กส์อย่างเงี้ยตามตามตามจิตวิทยาเลยอะ
อ่า อ่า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 
นักจิตวิทยาประมวลกันมาแล้วนะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่เลิกกันเพราะเรื่องเซ็กส์จริงๆดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เขาไปหรือไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยก็ถามเขาไปตรงๆเว้ยชอบท่าไหนแบบไหนดูดแรงดูดเบาอะไรถามไป
ว่าว่าว่า อ่า
แบบ เรื่องสองคนไปเคลียร์กันเอาเขาจะได้ไม่ต้องไปเคลียร์คนที่สามนะจ๊ะที่รัก
อันนี้เขาเคลียร์กันทั้งประเทศเลยไงฮะเขามาโพสต์พันทิปเลยไงแหมนะฮะ
<laughs> เออเฮ้ยวันนั้นฉันเห็นในพันทิป
ยังไงยังไงยังไง
ถามว่าเอออยากทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายวาฬสีน้ำเงิน
วาฬสีน้ำเงิน
เออ
มันคือปลาวาฬสีน้ำเงินปะ
เออมันเป็นวาฬเขาไม่ใช่เขาไม่เรียกปลาวาฬนะแก
คือผมอ๋อเหรอ
เออ
อ๋อคือมันเป็น
วาฬไม่ใช่ปลา
จริงเหรอ
วาฬก็วาฬ
อ๋อโอเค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 
เหมือนโลมาเขาก็จะเรียกโลมาเขาจะไม่เรียกปลาโลมา
อ่า อ๋อคือตอนนี้เขาตัดคำว่าปลาทิ้งไปเรียบร้อยละ
เขาไม่ได้ตัดมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรก
เอาจริงเหรอ
จริง
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เสียตลอด
โอ้ยตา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 ยแหมนะฮะ
ตาย
อ่ะแล้วไงแล้วเรื่องวาฬสีน้ำเงินคือยังไงเจ๊
ก็มาถามจะทำยังไงดีอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับวาฬสีน้ำเงินจะต้องไปหาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากไหน
คือจะเลี้ยงวาฬว่างั้นเนาะ
เออ
อ๋อเหรอ
จะทำธุรกิจขายวาฬสีน้ำเงินแล้วกูก็กูเจอแบบนี้แล้วกูแบบ มึงเป็นการมึงเป็นการนำเสนอการขายที่ทำกูเบลอมาก
อ่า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 
อีบ้าใครเขาจะขายวาฬสีน้ำเงินมันใช่สัตว์เลี้ยงเหรอใช่สัตว์เลี้ยงไหมยู
บ้ามันเป็นมันเป็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่วาฬสีน้ำเงินมันเป็นศัพท์แสลงของอะไรหรือเปล่าเจ๊
ไม่ใช่
จริงเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ เอส เอ็ม เอส มาใช่ไหมฮะ
เจสเปคฝรั่งมากอ่ะแน่นอนอ่ะ
เออแล้วคนที่ส่งเข้ามาในฝรั่งหรือเปล่าอ่ะ
ถ้ามันพิมพ์ภาษาไทยขนาดเนี้ยก็ไม่น่าใช่แล้วไหม
เอ้ยฝรั่งเขาอาจจะ go inter เรียนภาษาไทยก็ได้นะเดี๋ยวนี้ภาษาไทยก็ go inter นะ
มึงนี่ก็มโนเนาะ
<laughs> ก็โอ
หาข้อแก้ตัวกับ เอส เอ็ม เอส ตลอด
เอ้าก็ผมเป็นคนไทยผมก็ต้องรักภาษาไทยสิเจ๊แหมนะฮะ
เฮ้ยแต่จริงๆไม่ใช่จริงๆไม่ใช่จริงๆไม่ใช่
เอาเหรอยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยแต่ฉันแปลกใจส่วนใหญ่เนื้อคู่ของฉันมักจะแบบตี๋ว่ะ
จริงเหรอเอ้าก็สเปคฝรั่งไม่เหรอเจ๊ทำไมเจ๊ตี๋วะ
เออ แล้วหน้าตาโทนเดียวกันหมดเลยนะ
หรอ
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะเอานี่ออกมา
พามาเปิดตัวในรายการเลยดีไหม
อ่าเดี๋ยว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 ถ้าได้ได้อ่าได้ล่อเนื้อคู่อีกทีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอาเนื้อคู่มา
<laughs> ต้องรอก่อนด้วยถึงจะมาเปิดตัวเหรอ
เบอร์เบอร์เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแฟนเก่ามาด้วยจ้ะ
เหรอ
อืมที่เขามาเจ็ดปีอ่ะ
คนที่เท่าไหร่
คนที่ อีคนที่สี่ มึงเคยจำอะไรมันเนี่ยเนี่ย ท่านผู้ชมรู้ป่ะแม่งชอบถามคำถามแต่แม่งไม่เคยจำคำตอบและถามกูซ้ำอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เอามุกที่กูตอบไปแล้วมาซ้ำให้กูแบบเออกูต้องดูเฮี้ยนะต้องดูเฮี้ยกูกลายเป็นผู้หญิงเฮี้ยคนหนึ่งอย่างเงี้ยอะไรอ่ะ
บ้า อะไรใครเขาคิดว่าเจเฮียไม่มีหรอกผู้ผู้ชมเขาเชื่อว่าเจสุภาพเรียบร้อยกันทุกคนน่ะ
เออ น่ะใครคิดว่ากูสุภาพใครคิดว่าสุภาพเนี่ย
ดูอย่างเอสเอ็ม เอส สิ
เอส เอ็ม เอส มาเลยสี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก
เออถูกถูกถูกเจ๊เฮ้ยมันมีประเด็นอีกแล้วว่าเจ๊
ว่า
วิธีการตอบโต้เมียน้อยมีวิธีการแนะนำไหม
ตอบโต้เมียน้อยมีดิ
เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาจะตอบโต้เมียน้อยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาไม่ใช่ฝ่ายคนที่เป็นฝ่ายถูกกระทำแล้วนะผมว่า
บ้าจะไปรอทำไม
ใช่ไหม
รอทำไม
รอเออนั่นน่ะสิรอทำไม
ก็เหมือนกันอ่ะรอก็รอให้ผัวไปเอาเขาก่อนเหรอ
เออถูกต้องเจ๊
เราเราต้องเราต้องชัดเจน
อ่าอ่าใช่ถูกต้อง
เราต้องชัดๆเรื่องความรักเราต้องชัด
อืม อ่าแล้วเนี่ยเขามีคนขอวิธีการตอบโต้เมียน้อยเจ๊
เออ ก็ต้องดูว่าเมียน้อยมันทำอะไร
ทำอะไรอย่างเช่นอ่ะแย่งผัวเอาง่ายๆเลย
อ่ะมันแย่งผัว
แย่งแฟนแย่งแฟนแย่งผัวอะ
เราก็เราก็แย่งกลับ
แย่งฮะ
เราก็แย่งกลับ
แย่งกลับเลยเหรอ
ไปแย่งผัวคนอื่นกลับ <laughs>
<laughs> โอ
ถ้าผัวตัวเอง้ถ้าผัวตัวเองมันทำตัวขนาดนั้นนะถ้าแบบว่าทำตัวเฮี้ยได้ขนาดนี้ก็ไปแย่งผัวคนอื่นเขาแทนดีกว่า
ย เออก็ว่าอยู่
อย่างน้อยก็เออของไม่กรุบกริบหน่อยอร่อยหน่อย
อร่อยเลยทีเดียวจะได้ไม่ซ้ำซากจำเจเนาะเหมือนเรากินข้าวไข่เจียวทุกวันมันก็ไม่อร่อยเนาะมันก็เบื่อบ้างอะไรอย่างนี้
อร่อยหน่อยอร่อยหน่อย ไม่บางทีมันก็ต้อง บ้าเขาเรียกว่า
ยังไงยังไง
หาข้อเปรียบเทียบให้มันแบบกระชุ่มกระชวยขึ้น
อ่า
ถ้าเกิดว่าไปแล้วเขาไม่ดีกว่าเออเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เรามีมันดีที่สุดแต่ถ้าไปแล้วเขาดีก็ดีไง
อ่ะ เออ
อ่ะก็ดีก็ไปดีแล้วดีดีดีโสดครับอยู่สุพรรณบุรีศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด หกเนี่ย
เออ
ตบมือให้
สุดยอดจริงๆเฮ้ยเรา
คนแรกคนแรก
เรา เราโฟนเอาเลยไหมเบอร์นี้แหละเจ๊โทรจีบเขาเลยไหม
เอ้ยเออ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ถ้าเกิดโทรไปแล้วจะติดไหม
อะไรนะ
แกว่าโทรไปแล้วเขาจะปิดเครื่องหนีมาถ้าเกิดว่าบอกเขาขนาดนี้แล้วอ่ะ อืม
<laughs> ก็ไม่แน่หรอกเจ๊แหมเขาอาจจะแบบ
เดี๋ยวเบรกสี่อ่ะ
เบรกสี่ยังไงฮะ
เบรกสี่ให้เขาโฟนเอาอะไร
มีใครส่งอะไรมาเจ๊
อ๋อทิศหน้ามิกมาเหรอมีคนส่งมาถาม
มิกมา
ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ
มิกคืออะไรฮะ
แฟนเก่าแฟนเก่าชื่อมิกกี้เมาส์
อ๋อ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 
ฉันเป็นคนชอบแบบเออ
เฮ้ยเจ๊มิกกี้เมาส์นี่คือฝรั่งปะ
คนไทยคนไทยคนไทย
คนไทยชื่อมิกกี้เมาส์
ตีตี
จริงปะเนี่ย
จริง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 
แล้วทำไมเขาชื่อมิกกี้เมาส์วะ
เออ
เจ๊เคยถามเขาไหมว่าทำไมเขาถึงชื่อมิกกี้เมาส์อะ
คือแม่งบอกให้ถามแม่แม่ <laughs> พอดีกูไม่ถูกกับแม่มันเท่าไหร่
<laughs> เอาจริงเหรอแล้วเจ๊ไปทำอะไรแม่เขาไว้อะ
เออ หน้าตากูอย่างนี้มั้งหน้าตาไม่เข้าติ้วแม่เขาอ่ะ
อ๋อเขาคือเขาติวแต่ผู้ชายว่าอย่างนั้น
อืม เออ อ่ะก็รอดกันอยู่สองคนจะไปเข้ากับแม่เขาทำไมล่ะอีบ้าโอ๊ย อ่ะอีกแล้วแกแกทำให้ฉันต้องไปด่าบุคคลคนอื่น
<laughs> เออเออสาธุไม่ใช่
<laughs> สาธุอะไรอะไรอีนอต
โอ้ยวันนี้เมานิดนึงครับท่านผู้ชมนะฮะแหม อ่ะแล้วเรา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 จะเดี๋ยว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 ฮะตอนนี้มีเริ่มเริ่มมี
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส เริ่มมีอะไรเข้ามาครับเจ๊เจ๊เดี๋ยวผมเปิดนิดนึง
อ่ะอ่ะอ่ะแกเปิดไปแกเปิดไป
ใช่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 
แล้วตอนนี้กล้องฉันจะให้กล้องเนี่ยบล็อกของแบบว่าบล็อกหน้าแกไว้อยู่อย่างนั้นนะ
เอาเฮ้ยโอ้โหก็
อ๋อไม่เร็วขนาดนั้นใช่ปะ เอ้ยแต่ว่ามีมีคนมีคนถามฉันด้วยนะว่าสักตรงน่องอ่ะเจ็บหรือเปล่า
จริงเหรอ
โอ้ยเจ็บเหี้ยๆแล้วถามว่าสักรูปอะไรสักรูปหน้ากูเองนี่แหละ
เหรอ อืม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 ฮะ
จริง
อันนี้คือที่น่องเจนี่คือหน้าเจ๊เหรอ
อย่า
สักหน้าตัวเองไว้ที่น่อง
จริงๆ
คือเจ๊จะยังไงคือเจ๊จะเอาไว้แบบเวลาไม่มีกระจกเจ๊ได้ส่องอะไรอย่างงี้ป่ะ
อีบ้า ไม่บางทีแบบเอออยากสักอะไรที่มันเป็นแบบนี่หน่อยแบบอ้างได้เยอะๆอ่ะ
<laughs> อ้างใครอะเจ๊
ฉันฉันฉันก็อ้างพ่ออ้างแม่ไง
เหรอ
วันเกิดนะอันนี้สักสักวันเกิดทำไมสักตรงนี้ก็มันไม่มีที่อื่นแล้ว
อืม อืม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 
แม่งเต็มตัวไปหมดแล้ว ก็สักหน้าให้ตัวเองเป็นของขวัญ
ของขวัญ
อย่าลืมนะคุณผู้ชมวันที่สี่เดือนหน้าวันเกิด
ทำไมอะฮะ วันเกิดเจ๊เหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ฉันอยากได้ของขวัญ
อ๋อวันเพ็ญเดือนสิบสอง
อีน็อต
ครับ
ใครก็ได้อ่ะ จะ
ไอ้ลมเสียลมเสีย
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องนำตัวกรีดกลางอากาศขนาดนี้
เอานะแหม
และ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะบอกพี่เจให้บอกว่าเฉดหน้าใหม่อย่างนี้แหละเฉดหน้าลงไปแล้วเดี๋ยวทำแก้มบุ๋มเนี้ย
อืม อะไรเจ๊ฉีดหน้าฉีดหน้าเลยนะ
อะไรอ่ะศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ห้าสองห้าสอง
อ่า
ขอหญิงน่ารักน่ารัก
โอ้โห
คุยกันครับผมเข้มเข้ม
เฮ้ยผมนึกออกแล้วเจ๊เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเปิดสองฮะ
มีหนวด เฮ้ยเขาบอกว่าเขาเข้มเข้มมีหนวด
ฮะ
เขาบอกว่าเขาเข้มเข้มมีหนวด
อันนี้คือผู้ชายใช่ไหม
อยากเห็นหน้า
เออแล้วเราทำไงดีฮะส่งเข้ามาใน Facebook Fanpage ดีกว่านะ
เออส่งเข้ามาใน Facebook ได้ป่ะเนื้อคู่ ที เอช อะอยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้า
อ่า ใช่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 
เฮ้ยแต่วันนี้เป็นอะไรทีมงานยกสายออกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิฮะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันแปลกแปลกนะ
ฉันเริ่มสงสัย เออวันนี้ทำไม
เหมือนสายมีปัญหายังไงก็ไม่รู้นะ
เอ้ยแต่ว่าแต่มีคนบอกว่าโทรไม่ติด
ใช่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะมีคนบอกว่าโทรไม่ติด
ใช่แล้วก็ตอนเนี้ย เพื่อนฉันก็บอกว่าตอนนี้สัญญาณแบบว่าขาดขาดตัดตัด
อ๋อเออเออเป็นไปได้นะเป็นไปได้
ตัดตัดต้องไม่ตัดตัดขาดขาดสิวะ
ใช่ถูกต้องเจ๊มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เออ ว่า
แต่งงานกันมา ยี่สิบแปด ปีพบว่าสามีนอกใจไปมีลูกเล็กๆกับภรรยาน้อยอีกบ้านหนึ่ง ทำยังไงดี
เดี๋ยวก่อนนะ
เครียดมากและสับสนมากด้วยอ่ะ
รายการกูรายการเนื้อคู่ไหม
เออ
อันนั้นให้เขาไปตอบในขับเลิฟรายการต่อไปไหม
เออนั่นน่ะสินะ
เออรายรายการนี้หาผัวหาเมียกันดีกว่า
หาผัวหาเมีย
ทำไมกูต้องไปยุ่งกับคนที่มีผัวมีเมียแล้ววะกูไม่เข้าใจ
เอ้ยเขาก็อาจจะอยากมีกิ๊กก็ได้ไงเจ๊แหม
ไม่เอาอ่ะ
หรอ
เออเออวันเนี้ยเนี่ยแกเห็นปะสองอันมันจะไม่เท่ากันเว้ย
ยังไงฮะ
เนี่ยมันจะเป็นขนที่มันไม่เท่ากันอะ
เออ
ซูมได้ไหมอะฮะ
อ่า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 ไหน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 ฮะไหนฮะ
ปึ๊บ อยากให้เห็นกันทุกคน
<coughs> ไหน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 
เห็นปะ เพราะแมวฉันกัดอะดูดิข้างหนึ่งข้างหนึ่งขนข้างหนึ่งขนหนาเชีย
แมวกัด
เออข้างหนึ่งแม่งแบบแทบไม่เหลือขนอะ ดูดิ
แล้วทำไมแมวเจ๊มันไปซนอะไรกัดแมกัดขนขนาดนี้วะเจ๊
ทำไมอะ
หรอคือแมวมันกัดขนเหรอมันคือมันมันนึกว่าไง
ฉันเลยต้องเอาขนออกให้หมด
เอาเหรอฮะ
จริงๆ เหงาอยู่ประจวบ
อยู่ประจวบ
ไม่หล่อแต่อร่อยบอกตรงอะ
อ่าบอกตรงเฮ้ย
สายมาแล้วอะ
มีคนซ่อมสายแล้วฮัลโหล
เร็ว
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
เอ้ยพิธีกรทำไมหล่อจังเลยครับ
ฮะ เอ๊ยยังไงนะชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรอะตัว
พี่เอครับ
ชื่อเอครับอายุเท่าไหร่เอ่ย
อ๋อยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า
อื
อ้าวละสิ
ม เป็นลุกหรือเป็นลับ
อาชีพเออ
อ๋อ ทั้งสองครับ
ฮะ
ฮะ
ทั้งสองครับ
เป็นใบเลยเหรอ
โอ้โหเฮ้ย นี่ผมเลือกไม่ถูกเลยนะคุณเอ
<laughs> จะยืนหรือจะนั่ง <laughs>
เฮ้ยโอ้โหมาแล้วตายแล้วว่ะ
คุณเอสงกรานต์ไปเที่ยวไหนมา
อ๋อทำงานครับ
ทำงาน
ทำงานอยู่แถวไหนอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อ๋ออยู่ เลยครับ
โอ
อยู่เลย
้
เลยเลยใต้
ก็ไม่ใช่แล้วแหม
ไอ้ไม่ไม่เลยไม่เลยป้ายนะพี่ไม่เลยป้ายภูกระดึง
ไม่ก็เลยเลย ใช่ไหม
เลยภูกระดึงต้องอีสานไม่ใช่เหรอเจ๊
เอาเหรอ
ครับผม
เออใช่แหมเฮ้ยโอ้โห ความรู้ผมยังไม่คืนอาจารย์ไว้ยังโอเคยังโอเคโอเคนะฮะ
ของสมองกูเอาเป็นแต่เรื่องผู้ชายหมดแล้วอะ
โอ้โห
อ่าแล้วคุณเอสเปคคุณเอเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อก็สบายดีครับ
ฮะ
<laughs> คุณเอ
ครับผม
อีน็อตมาถามว่าสเปคคุณเอเป็นยังไง
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแหละก็แบบสบายสบายไงครับ
สบายสบายสบสบายสบายเดี๋ยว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 เราเข้าใจตรงกันหรือเปล่าสบายสบาย
สเปคสเปคเขาชอบแบบเออยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้อะยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้
อ๋อโอเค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 
สบายสบาย
เออ
มันก็งงเหมือนกันนะตะกี้พอถามว่า
ยังไงฮะ
เป็นยังไงแล้วที่เขาตอบมาสบายดี
สบายดี
เฮ้ยวันนี้วันนี้กูว่ากูต้องกูต้องจูนตัวเอง
แหม เออต้องจูนต้องจูนต้องจูนแล้วเจ๊ดูคึกนะวันเนี้ยไม่ไม่คึกก็โหดเนาะ
เออ
พิธีกรหญิงก็โอเคสวยนะครับน่ารัก
เออ สาธุขอบคุณค่ะแต่ว่าหาผัวไม่
อ่า
อืมน่ารักมากๆเลยอ่ะ
ได้ อย่าอย่าอย่ามาทำมันพูด
จีบได้ไหมเนี่ยพี่ก็พิธีกรหญิงเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตะกี้โทรมาเปิดต้นสายนี่รู้สึกว่าจะจีบอีน็อตนะคะ
ไม่ไม่ไม่ก็คือแบบจีบผู้หญิงจีบ
เดี๋ยว
เอาละเอาละเอาละ
เอาละเอาละ
เฮ้ยสายโทรมาแกล้งเหรอเนี่ย
เจ๊
<laughs> เปล่าครับเปล่าครับ
เราว่านะเราแข่งกันคีจีบคุณเอดีกว่าปะ
เอาปะล่ะ
เออเออ
เออคุณเอครับคุณเอครับ อ่ะเจ๊ก่อนเลยเจ๊ก่อนเลยต่อให้เลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อไอ้กูกูรู้ว่ามึงนึกไม่ออกมึงเลยบอกว่าต่อไอ้กู ฮัลโหลคุณเอ
อ่ะยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
คุณเอคุณเอ
ครับผม
ดูสายตาเราในกล้องนะ
อ่า
ครับผม
โอ้โห
ครับผม ครับ
เราเล่น
ครับผม
โอ้โหเกิดคุณ
ครับผมไม่เลิก
โอ้ยเซ็กซี่อ่ะ
ฮะ
อะไรนะฮะ
เซ็กซี่อ่ะ
เซ็กซี่ด้วยเป็นไงล่ะ
เซ็กซี่ มันเป็นเรื่องปกติ
เอ้ย
ปกติเลยเหรอ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไร
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
อยู่เฉยๆก็เซ็กซี่โอ้ดีเนาะ
อืมนี่ไงคุณเอก็ดูหน้าจอเขาบอกว่ามีคนเหงาแล้วมีแฟนหรือยังอ่ะ
อ๋อผมยังครับ
ก็ดีแล้วล่ะ
อ่า
ก็โสดไปอย่างเงี้ยแหละ
นี่อ่ะ
บ้าแหม
ไอ้ยะ
เราก็สวยเพื่อคุณเออยู่ไงนิดนึงอ่ะ
เออไม่ไม่ไม่ใครบอกโสดเป็นเพื่อนไม่
ครับผม
ยังไงฮะ
ฉันโสดว่าฉันต้องการหาผัวจบ
อ๋อยะ
ไอ้
เออเออ
แรงแรงแรงไปอีก
อุตตา แหมมาไอ้ยาเดี๋ยวอุตตากลับ
ดูวัยรุ่นเนาะดูวัยรุ่นเนาะ
อืม ดูรายการมานานยังกับคุณเอ
อ๋อนานแล้วครับ
นานอะไรนี่เพิ่งออกเทปที่ห้านานอะไรโกหกละโกหก
เขา
อ๋อ
ละ
อาจจะดูมาตั้งแต่เทปที่หนึ่งไงเจ
ก็ตั้งแต่เริ่มแรกครับก็นานไหมล่ะ
๊
ฮะ
นี่ช่วยแก้ให้คุณเอเลยเนี่ย
สองสองถึงสามอาทิตย์ก็นานแล้วนะ
โอ้ยสองสาม
เออ
มา
นี่ตัวจริงนี่ตัวจริง
อ่า
โอเคอะ
อ่า
สองถึงสามอาทิตย์ก็นานนะ
แล้วทำไมถึงเพิ่งโทรมาคะรู้แบบว่าเหงา นั่นเงียบเลย
ช็อกเลยอะ
อะไรนะครับ
เจ๊
ถามว่าทำไมถึงเพิ่งโทรมารู้เปล่าว่าเหงา
อ๋อก็พอดีวันนี้ว่างครับเพิ่งดูเพราะว่า
อ๋อนี่ว่างทุกวันไม่ว่างมือไม่ว่าง
ไม่ทำทำงานกลางคืนไงครับพี่
อะไรนะจ๊ะ
ทำงานกลางคืนไง
อะอะไรนะอะไรนะ
ฮะ
ทำงานกลางคืน
อ๋อทำงานกลางคืน
อ๋อ ทำงานอะไรอ่ะไม่อยากรู้อีก
ไม่ค่อย เท่าไหร่
โอ้ยตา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 ย
โอ๊ยตายละ
โอเคโอเค อ่ะน็อตน็อตน็อตว่าไงต่อกับคุณเอ
ครับผม
โอ้โหไปไม่เป็นเลยปกติผมจีบเป็นแต่ผู้หญิงอะสิเจ๊
อันน่นเห็นไหม
คุณเอมันต้องติดเบรกแล้วอะถ้าติดใจเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่รอบหน้าได้ปะ
โอ้ ครับผมครับครับครับ
ตอนนี้ขอเบรกก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันเบรกสี่นะคะ มั่ว